แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของ USDCAD สกุลเงิน USDCAD นั้นเป็นตลาดแนวโน้มของเทรนขาขึ้นมีแรงซื้อเข้ามาคุมตลาด ดังนั้นเราจะให้ความสำคัญกับโซนแนวรับ swing low ด้านล่าง โซนแนวรับแรกนั้นจะเป็นโซนแนวรับที่ราคา 1.36240 โซนแนวรับที่ 2 นั้นจะเป็นโซนแนวรับที่ราคา 1.36056 โซนแนวรับที่ 3 นั้นจะเป็นโซนแนวรับที่ราคา 1.35795 กลยุทธ์ในการเทรดนั้นเราจะรอสัญญาณนั้นมาทดสอบที่โซนแนวรับที่ 1 หรือลงมาทดสอบที่โซนแนวรับที่ 2 หรือลงมาทดสอบที่โซนแนวรับที่ 3 โซนแนวรับทั้ง 3 แนวนั้นเราจะรอสัญญาณแท่งเทียน PA buy เมื่อมีรูปแบบสัญญาณแท่งเทียน PA buy เราจะ buy กลับขึ้นไปและไปเก็บ TP ที่ราคา 1.37383 Stop loss นั้นจะอยู่ที่โซนราคา 1.35463 ชุดนี้เป็นกลยุทธ์การเทรดฝั่ง buy ในคู่สกุลเงินของ USDCAD